วันนี้มาทำอะไรกันบ้างเนาะเดี๋ยวช่างจะพาไปดูสำหรับคันนี้เนาะ มาดูการติดตั้งตัวเอ่อเขาเรียกว่า ชุดแต่ง ชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะครับ นี่ชุดแต่งรอบคันแบบนี้ก็ตัวนี้เป็น จริงๆตัวนี้เป็นเป็น Legender เนาะเป็น Legender วันนี้ก็มาเพิ่มกันชุดแต่งนี่ ชุดแต่งกองใหญ่แบบนี้เลยนะก็จะเป็นพวกเนี่ยบันไดครอบบันไดเนาะครอบบันไดข้าง สเกิร์ตสเกิร์ตหน้าหลังแต่ว่าที่ ของร้านช่างก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายของวาซูมาอย่างเดียวเนาะตรงนี้ก็ อันนี้ติดตั้งไปแล้วเนาะสำหรับครอบบันไดข้างนะสำหรับ ชุดแต่งสเกิร์ตสเกิร์ตด้านท้ายของวาซูมาเนี่ยมันเป็น มันเป็นสเกิร์ตท้ายแบบ เขาเรียกว่าแบบอะไรนะแบบออก ออกสองท่อไหม <laughs> ในปัจจุบันมันไม่ค่อยมีคนนิยมที่จะใช้ ท่อแบบกลมๆแล้วเนาะเขาก็ในปัจจุบันนี้ ตามสมัยนิยมเนาะมันก็จะกลายเป็นเป็นท่อเหลี่ยมท่อหลอกเขาเรียกท่อหลอกเนาะก็จะเป็นเหลี่ยมแบบนี้แล้วเนาะก็ไม่ค่อยมีใครใส่แล้วเนาะที่เป็นเป็นแบบท่อแบบกลมๆมานั้นมันมันสมัย สมัยนานมาแล้วเนาะที่ยังฮิตแล้วก็นิยมเป็นท่อแบบแบบกลมนะครับอันนี้ก็ ตัวใหม่ก็จะได้เป็นแบบแบบนี้ไปเลยเนาะสเกิร์ตด้านหลังนะก็จะมีคีบ คีบแบบนี้ มี เหมือนตะข่ายแบบทรงรถแข่งแล้วแล้วก็วาซูมาโลโก้วาซูมาแล้วก็เส้นแถบแดงแบบนี้นะครับชุดนี้ก็จะมีท่อเขาเรียกว่า ปลายท่อ มองเห็นไหมอ่ะนี่ปลายปลายท่อแบบนี้เนาะปลายท่อแบบนี้ต้องต้องใส่นะต้องใส่นะถ้าใครใครเอาไปติดตั้งเองนะครับก็เพราะว่า เวลาไอเสียมาถ้าท่อเดิมมันอะท่อเดิมมาเนาะ ไอเสียมันจะมาชนกับชุดสปอยเลอร์ด้านล่างทำให้พอนานๆไปแล้วมันละลายนะครับสปอยเลอร์มันจะละลายคันที่ช่างเจอมาก็คือสปอยเลอร์หลังมันละลายเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ชุด ชุดปลายท่อแบบนี้มาเพื่อเพื่อจะวิ่งหลบ หลบไอเสียเนาะให้ให้มันให้มันดันลงพื้นเนาะไม่งั้น ไม่งั้นมันชนชนสปอยเลอร์นานๆมันก็ละลายเนาะเนี่ยไอเสียมันมีความร้อนนะครับไอเสียมีความร้อนก็ ถ้าของใครที่ใส่เป็นชุด ชุดปลายท่อแต่งอย่างเงี้ย จาก จากศูนย์มามันก็จะเป็นปลายปลายท่อแบบตรงๆมาแล้วเราก็ เปลี่ยน จะมีชุดชุดปลายท่อแบบนี้ ในชุดเนาะแล้วก็ จุดยึดต่างๆตัวนี้จะมั่นคงแล้วก็แข็งแรงมากกว่านะครับ อันนี้ช่างใส่ ใส่ตัว กันรอยท้ายไปด้วยนี่ เดี๋ยวเอาไปออกกลางแดดแล้วก็ถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะว่า อันนี้มันอยู่ในร่มเนาะบางทีมันอาจจะจะมองไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ ตัวนี้งานแท้ของ เอช บี นะงานแท้ เอช บี นี่นี่ช่างชี้ผิด งานแท้ เอช บี โลโก้แบบนี้นะ ของแท้มันจะราคาอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ แต่ว่าถ้างานงานข้างนอกที่ช่างเห็นนะมีทั้งงานก๊อปงานอะไรเนาะพวกนั้นมีอยู่ประมาณพันหนึ่งแปดร้อยนะครับ แต่ว่าสีมันจะไม่ทนนะ สีพวกนี้มันจะลอกก่อนนะครับ แต่ว่าถ้างานแท้ เอช บี เนี่ยตัวเนี้ยมันจะเขาเรียกว่า ใช้สีใช้สีของของสีรถสีพ่นรถยนต์นะนะเวลาการติดทนทานเนี่ยมันมันมันทนทานกว่า แล้วก็ เรียกว่าใช้ไปแล้วมันไม่ลอกสำหรับตัวกันรอยท้ายเนาะส่วนตัวตัวนี้ตัวชุดชุดแต่งรอบคัน ชุดแต่งรอบคันก็จะได้สปอยเลอร์หลังคาไปด้วยเนาะเห็นไหมสปอยเลอร์หลังคาแบบนี้ ก็จะมีจะมีโลโก้ของวาซูมาติดอยู่ด้วยนะครับ โลโก้วาซูมาติดอยู่ด้วย งานติดตั้งหน้าร้านนะนี่งานติดตั้งหน้าร้านดู การเข้ามุมเข้าขอบอะไรนี้พวกนี้งานงานวาซูมามันจะมันจะเรียบร้อยกว่านะครับ มันจะเข้าเข้ารูปเข้ารูปได้ดีกว่า ตัวนี้ใส่เพิ่มเพิ่มเป็นกรอบป้าย กรอบป้ายทะเบียน จี อาร์ Sport ตัวนี้ช่างก็จะมีแต่แต่งานแท้เนาะงานแท้ศูนย์เนี่ยมันจะได้โลโก้ จี อาร์ Sport แบบนี้เลยนะครับหนึ่งชุดมีสองชิ้นเนาะก็จะเป็นแบบหน้าหลังนะครับ ก็ตัวตัวกรอบของเขาอ่ะเขาก็จะเดินลายเป็นเป็นเหมือนลาย Kevlar นะครับ ลาย Kevlar ทั้งทั้งกรอบเลยนะทั้งกรอบเลยนะจะเป็นงานลาย Kevlar ทั้งกรอบแบบนี้ ก็จะดูสวยกว่านะครับ ดูสวยกว่าของที่ของด้านนอก แล้วก็ตัวพลาสติกเขาอ่ะ เนื่องจากว่างานงานแท้ศูนย์โตโยต้าคุณภาพพลาสติกการทนความร้อน การทนความกรอบเวลาเราโดนโดนพวกอะไรนะ โดนแดดโดนอะไรพวกนี้เนาะมันจะทนกว่านะครับ แล้วก็ในตัวตัวของชุดแต่ง เขาจะให้เขาจะให้ตัวนี้มาด้วย เขาจะให้ตัวเขาเรียกว่าขาขายึด ขายึดป้ายทะเบียน จะได้ได้มาแบบนี้เลยนะ อ่าเขาเรียกว่าขายึดแบบแบบปรับปรับองศาได้เนาะก็สามารถเอาเอียงขึ้นเอียงลงได้นะตัวนี้ ตัวนี้แถมมาในชุดเดียวกับกับชุดชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะครับจะได้แถมมาแถมมาในชุดเดียวกัน ดังนั้นถ้าใครอยากได้ชุดนี้ ถ้าเป็นตัวของอ่าพวก Leader Legender จี อาร์ Sport พวกนี้ราคาหนึ่งชุดเนี่ยอย่างที่ช่างอธิบายไปแล้วมีสปอยเลอร์หลังคา มีอะไรพวกนี้ก็ หนึ่งหมื่ เก้าพัน พร้อมติดตั้งนะครับ พร้อมติดตั้ง หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นพวกปี สิบหก เป็น เอ็ม ซี พวกนั้นราคาถูกกว่านิดนึง ถูกอยู่ประมาณหมื่นหมื่นสี่หมื่นหมื่นหกนะมันถ้าถ้าช่างจำไม่ผิดเนาะเพราะพวกนั้นก็จะเป็น ปี สิบหก ไปก็ช่างก็จะไม่ค่อยได้ทำสักเท่าไหร่ละก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพวกนี้เนาะ Leader Legender จี อาร์ พวกนี้มามาติดตั้งกันนะครับ